เปิดนะครับ เริ่มแกะถ่านนะครับ ยกออกมา นี่มีลงอีกก้อนหนึ่ง ปิด เริ่มเปิดเครื่องครับ ออนเครื่อง โอห์ม0เริ่มทำการ load test ครับ ไปที่ค่าที่ 5 โอห์มครับ เปิดมิเตอร์ครับ เปิดใส่ตัว clamp load ครับ 5 โอห์มขึ้นครับ โอเค เขียนว่าอะไรนะ 5.1 โอห์มบวก 0.1 โอห์ม ก็คือบวกลบคือ 5.2 เหรอ
อืม
อ๋อ งั้นก็ถูกเอาเริ่มใส่ครับ โอเค ถูกต้อง จบครับ โอนค่าไว้ โอนค่าได้ครับ กด reset hold ก็จะหายไป กลับมาศูนย์ใหม่ โอเค ปิด
อันนี้คือเครื่องอะไร
เครื่อง test กาวครับ test โอห์มของกาวกันฟ้าครับ
อืม
ก็มาสามารถ test ของเราได้นะครับ มา
37.5
ครับ